ยินดีต้อนรับเข้าสู่รถยนต์มือสอง มาริโอ้มอเตอร์ นะครับ วันนี้เราอยู่ที่สาขา บี สี่ นะครับ อยู่ใกล้กับตลาดชัชวาลนั่นเองนะครับ วันนี้เรามีรถมานำเสนอหนึ่งคันนะครับ อยู่ด้านหลังของผมนี่เองนะครับ คันนี้นะครับเป็น Toyota Wish นะครับ เครื่อง สองจุดศูนย์ คิว นะครับ คันนี้เป็นปี สองพันเจ็ด นะครับ เริ่มต้นด้วยบอดี้นะครับ คันนี้บอดี้เดิมๆจากโรงงานแน่นอนนะครับ เป็นสีขาวนะครับ ออกขาวมุกนะครับ เพราะมีความคลีนๆอยู่นะครับ ไฟหน้าของเขานะครับ ตัวนี้เป็นไฟหน้ารูปแบบยาวๆเลยนะครับ ก็ไฟหน้าเนี่ยต้องบอกว่าเป็นโปรเจคเตอร์ด้วยนะครับ กระจังหน้านะครับ กระจังหน้าของเขานี่ออกแบบมาเป็นคาดด้วยโครเมียมนะครับ ติดที่ฝากระโปรงนะครับ แล้วก็มีตา โตโยต้าอยู่นะครับ กระโปรงหน้านะครับ มีการเว้ามีการนูนนะครับ อันนี้เป็นรูปแบบ pattern ของ Aerodynamic นะครับ เวลาเราขับรถไปเนี่ย ก็จะมีการลู่ลมนะครับ ไฟนะครับ ไฟก็จะมีไฟตัดหมอกอยู่ที่กระจังหน้านะครับ อ่ะ ในส่วนถัดมานะครับ คันนี้นะครับ มีโป่งนะครับ ข้างๆล้อนะครับ ก็คือมีซุ้มออกมาเล็กน้อยนะครับ แล้วก็แก้มของเขาเป็นแก้มเดิมๆจากโรงงานแน่นอนนะครับ ไม่มีการชน ไม่มีบุบแน่นอนครับ ส่วนถัดมานะครับ คันนี้นะครับเป็นล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นะครับ เป็นแม็กเวล ห้าก้านนะครับ แล้วก็เป็นงานเลเซอร์สีแดงนะครับ แล้วก็รัดด้วยยางนะครับ สองหนึ่งห้าทับสี่สิบห้า นะครับ ยางอันนี้นะครับ เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยครับ วิ่งมาแค่ปีกว่าๆเองนะครับ ส่วนถัดมานะครับ เมื่อกี้ลืมบอกไปนะครับ ตรงแก้มของรถนะครับ ก็จะมีไฟเลี้ยวอยู่ในที่แก้มนะครับ ขึ้นมาที่กระจกนะครับ ตัวกระจกตัวนี้เป็นปรับพับไฟฟ้านะครับ สีเดียวกับตัวรถเลย ก็คือสีขาวมุกนั่นเองนะครับ อ่ะ มาในส่วนของประตูบ้างนะครับ ประตูของเขานะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระจกนะครับ กระจกเดิมๆจากโรงงานแน่นอนนะครับ มีตาโตโยต้ายังอยู่ด้านในนะครับ แล้วก็มีที่กันศาสตร์ของโตโยต้าด้วยนะครับ มาดูที่จับครับ ที่จับคันนี้สีเดียวกับตัวรถนะครับ แล้วก็มีปุ่มอำนวยความสะดวกนะครับ สามารถกดและก็สามารถเข้าในรถได้เลยนะครับ ถ้ามีกุญแจอยู่ใกล้ๆนะครับ ความเดิมของประตูนะครับ เดิมๆทุกประตูแน่นอนครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราก็จะพาไปดูในส่วนของด้านหลัง Toyota Wish สองจุดศูนย์ คิว นะครับ ปี สองพันเจ็ด กันครับ มาในส่วนของด้านหลังของ Toyota Wish นะครับเป็นรถแนวคล้ายๆรถ พี พี วี รถ เอส ยู วี นะครับ ไฟท้ายของเขานะครับโอ้โหอลังการมากๆนะครับเป็น แอล อี ดี ด้วยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ตัวนะครับแล้วก็มีไฟถอยแบ่ง layer ได้อย่างลงตัวนะครับมาดูที่สปอยเลอร์นะครับสปอยเลอร์ของเขานะครับก็มีการออกมาเล็กน้อยนะครับเป็นชุดแต่งนะครับแล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามนะครับในส่วนของสปอยเลอร์นะครับ อ่ะคาดหลังครับคาดหลังตัวนี้เป็นคาดหลังโครเมียมนะครับแล้วก็มีคำว่า Wish นะครับอยู่ตรงกลางแล้วก็กระจกนะครับเป็นกระจกเดิมๆจากโรงงานนะครับแล้วก็มีไล่ฝ้านะครับซึ่งอำนวยความสะดวกในการถอยหลังนะครับคันนี้นะครับด้านกันชนของเขาเนี่ยก็จะมีไฟทับทิมมาให้ด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเปิดฝากระโปรงกันนะครับ วิธีการเปิดง่ายมากนะครับเพียงแค่กดปุ่มนะครับแล้วมันก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับความเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นที่น็อตฝากระโปรงนะครับ รอยพับต่างๆนะครับเม็ดอาร์คนะครับ เห็นได้ชัดนะครับว่ามาจากโรงงานแล้วก็น็อตเนี่ยไม่เคยมีการแกะออกมานะครับถือว่ารถคันนี้สภาพสวยมากๆนะครับ พื้นที่ clearance นะครับส่วนด้านหลังนะครับก็ไม่ได้มีความกว้างนะครับ ใส่ของได้กระเป๋านะครับหรืออะไรเล็กๆน้อยๆนะครับเพราะว่าคันนี้นะครับเป็นรถเจ็ดที่นั่งนะครับสามารถพับเบาะหกสิบ สี่สิบได้เลยนะครับเพื่อเพิ่มพื้นที่ clearance ด้านในนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูในส่วนของด้านล่างวิทกันนะครับ ด้านล่างนะครับด้านล่างก็มีท่อนะครับเป็นท่อเดิมๆนะครับแล้วก็มีการเก็บสีพ่นกันสนิมให้เรียบร้อยแล้วครับเอาละครับเมื่อกี้เราไปดูในส่วนของด้านล่าง Toyota Wish กันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูภายในนะครับเป็นรถ เอส ยู วี นะครับหรือ พี พี วี เนี่ยมันกว้างขนาดไหนนะครับเชิญชมครับ เข้ามาส่วนด้านในนะครับด้านในของ Toyota Wish นะครับไม่ว่าจะเป็นเบาะนะครับเบาะเป็นเบาะหนังแล้วก็ตะเข็บนะครับเป็นสีออกน้ำตาลนะครับออกแบบมาลงตัวมากๆนะครับแต่ว่าเบาะเนี่ยมีการยับเล็กน้อยนะครับ อ่ะ ในส่วนของกุญแจบ้างครับกุญแจตัวนี้นะครับเป็นกุญแจธรรมดานะครับไม่มีรีโมทนะครับ แล้วก็ที่แผงประตูนะครับตัวนี้หุ้มหนังมาให้นะครับแล้วก็ ที่ควบคุมกระจกนะครับอันนี้ต้องบอกว่าเป็นทั้งหมดเป็นออโต้ไฟฟ้าครับผม แล้วก็มี central lock นะครับล็อกกระจกนะครับใช้งานได้ทุกฟังก์ชันแน่นอนนะครับแล้วก็ครอบด้วย Kevlar สีดำนะครับที่ดูค่อนข้างสวยมากๆนะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะครับ ที่ค่อนข้างนุ่มมากๆนะครับ แล้วก็มี เอส อาร์ เอส Airbag นะครับ ตัวนี้เป็นคู่หน้านะครับ อ่ะส่วนถัดมานะครับเป็นปรับกระจกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปรับพับไฟฟ้านะครับ สามารถใช้งานได้ทุกฟังก์ชันนะครับ ถัดมาเป็นหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ หน้าปัดเรือนไมล์ตัวนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นแสงสีออกขาวๆส้มๆนะครับ เลขไมล์ของเขาวิ่งอยู่ประมาณ สองแสน กว่าโลเท่านั้นเองนะครับ เป็นรถปี สองพันเจ็ด ที่ เลขไมล์น้อยมากๆนะครับอ่ะ มาดูที่คอนโซลหน้ากันบ้างครับ คอนโซลหน้าหมูบอกเลยนะครับ กว้างมากๆนะครับ เพราะว่าเป็นรถเครื่อง สองจุดศูนย์ หน้าต้องยาวนะครับคนเครื่องค่อนข้างใหญ่ แล้วก็ข้างในนะครับ ด้านคอนโซลเนี่ยผมบอกเลยนะครับ เป็นรถที่มีคอนโซลที่กว้างมากๆนะครับ สามารถวางของได้นะครับ ใช้งานได้จริงนะครับ ส่วนถัดมานะครับเป็นเครื่องเล่นนะครับ เครื่องเล่นตัวนี้นะครับ เป็นเล่นวิทยุ เอ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นทัชสกรีนด้วยนะครับ แล้วก็ครอบด้วยลาย Kevlar นะครับ น่าจะมีการแต่งมาเรียบร้อยนะครับ เกียร์นะครับก็ ใส่เกียร์ได้อย่างไม่ยุ่งยากนะครับ เพราะว่าเป็นขั้นบันไดนะครับ กันเวลาเราจับเกียร์แล้วก็เลื่อนไหลลงไปนะครับ ถือว่าออกแบบมาได้อย่างดีครับ มาดูในส่วนของแอร์บ้างนะครับ แอร์ตัวนี้นะครับเป็นแอร์แบบออโต้แล้วนะครับ สามารถกด โหมดต่างๆได้นะครับ แล้วก็ขึ้นหน้าจอเป็น ลักษณะคล้ายๆดิจิตอลนะครับ อ่ะ จบเรื่องคอนโซลนะครับ ตัวนี้คอนโซลกลางก็จะไม่มีนะครับ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับ เป็นที่ ใส่ของนะครับ บอกได้เลยนะครับ ก็ใช้งานได้นะครับ มีช่องเล็กน้อย เอาละครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับด้านหน้านะครับ โอ้โห บอกเลยนะครับ ฟังก์ชันต่างๆนะครับ ใช้งานได้ทุกฟังก์ชันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะครับ ด้านคนนั่งว่าจะรู้สึกสบายขนาดไหนนะครับ ไปครับ เอาละครับ ผมก็เข้ามาสู่ของห้องผู้โดยสารนะครับ ด้านหลังของ Toyota Wish กันแล้วนะครับ สิ่งแรกนะครับเบาะของเขาเนี่ยบอกเลยนะครับ เป็นเบาะหนังแล้วก็สภาพนี่ก็สวยงามนะครับ แล้วก็มีที่เท้าแขนให้นะครับอำนวยความสะดวกแล้วก็เบาะนะครับ สามารถปรับระดับ ที่ศีรษะได้นะครับ ก็ค่อนข้างสบายเลยนุ่มมากๆนะครับ แล้วก็ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่กว้างมากๆนะครับ เราใช้สอยได้อย่างเต็มที่นะครับ อ่ะที่ติดเพิ่มมานะครับ ก็คือความพิเศษอย่างหนึ่งนะครับ ถ้ามันไม่เย็นนะครับ ตัวนี้มีเพิ่มพัดลมมานะครับ ชุดพัดลมสองตัวนะครับ ก็ถือว่าตอบโจทย์มากๆนะครับ เอาละครับ ด้านหลังของเขานะครับ ผมคิดว่า ตัวผมเองนะครับ น่าจะนั่งติดติดขัดขัดหน่อยๆนะครับ เพราะผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับ อ่ะเมื่อเข้ามานะครับก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับเพราะว่าดูนะครับผมนั่งนะครับมีการตะแคงนิดเล็กน้อยนะครับสามารถนั่งได้แล้วก็นั่งค่อนข้างสบายนะครับอ่ะแล้วก็ชุดหมอนของเขาเนี่ยก็สามารถปรับระดับได้นะครับ เห็นไหมครับผมสามารถนั่งนอนหลับได้เลยนะครับ ก็ชุดด้านหลังนะครับก็ผมต้องบอกว่าเหมาะสำหรับเด็กๆนะครับมีที่วางแก้วให้นะครับก็ค่อนข้างอำนวยความสะดวกนะครับจบจากด้านในนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของห้องเครื่อง Toyota Wish กันบ้างครับ เอาละครับมาที่หน้าเครื่องของ Toyota Wish กันแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าหน้าเครื่องนะครับ ค่อนข้างสะอาดมากๆนะครับเริ่มต้นที่น็อตที่ฝากระโปรงนะครับตัวนี้ มีการเก็บสีมาเล็กน้อยนะครับก็ มาถึงที่แก้มนะครับเป็นแก้มเดิมๆนะครับแต่มีการเก็บสีมานะครับไล่ลงมาที่เครื่องนะครับ เครื่องเป็นเครื่องเดิมๆแน่นอนนะครับเป็น วี วี ที ไอ นะครับสิบหกวาล์วนะครับ คานหน้านะครับเดิมๆ แต่มีการเก็บสีมาเล็กน้อยนะครับแล้วก็สภาพต่างๆนะครับถือว่าโอเคมากๆเอาละครับเดี๋ยวผมจะดึงก้านวัดน้ำมันขึ้นมานะครับว่าคันนี้มีควันออกจากห้องเครื่องหรือมีน้ำมันกระเด็นออกมาหรือเปล่านะครับ อ่ะ นะครับตัวนี้ก็เป็นก้านเล็กนะครับก็ไม่มีควันออกมาจากห้องเครื่องนะครับแล้วก็น้ำมันไม่มีกระเด็นออกมานะครับในส่วนมือผมนะครับ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตปิดเนาะ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Toyota Wish สองจุดศูนย์ คิว นะครับปี สองพันเจ็ด นะครับเดี๋ยวเราไปฟังราคากันครับ เอาละครับก็มาในส่วนของราคาของ Toyota Wish สองจุดศูนย์ คิว ปี สองพันเจ็ด ครับราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นแปดพันแปดร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับผ่อนอยู่ต่อเดือนนะครับประมาณ ห้าพัน กว่าบาทนะครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับคุ้มค่ามากๆนะครับสำหรับผ่อนประมาณ ห้าพัน กว่าบาทต่อเดือนนะครับ ก็คันนี้นะครับมีรับประกันนะครับสูงสุดถึงหนึ่งปีนะครับหรือ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับมีรับประกันทุกชิ้นส่วนนะครับเป็นระยะเวลาหนึ่งปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรครับ และพิเศษสุดๆนะครับก็มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้ด้วยนะครับเป็นระยะเวลาหนึ่งปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรครับ อ่ะหากท่านใดสนใจนะครับก็ติดต่อมาที่ช่องทางด้านล่างนี้เลยครับผมจะเข้าไปอ่านนะครับทุกคอมเมนต์เลยครับวันนี้นะครับผมปอนมาริโอก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็สวัสดีครับแต่อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเวลาคลิปลงไปเนี่ยก็จะมีการแจ้งเตือนของ YouTube นะครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับผม